พ่อแต้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้สิไปทางใดคือแจ้งตัวเตรียมยศคักแท้
โอ้สิไปธุระ
ไปธุระเนาะ
เพิ่นโทรมาหา
จะว่าฝ้าว
ครับ
มาตาม เลขบนได้บาทพ่อแต้ม
บนแล้วบ้านนี่
คือว่าแตกเข้าเขาคักเขาแน่แท้เขาทั้งสองตัวสามตัวแท้
ครับเข้าอยู่
ล่างกับเขาบนกับเขา
อันนี้ชุดบน
อันนี้ชุดบนนี่คือเขาสามตัวตรงเนาะ
แม่น
เขาสามตัวตรงตัวเลขสองตัวก็คือเขา63ตรงๆเลขวิ่งกับเขาหกเขาทุกอย่างตัวนี้
เขาทุกอย่าง
บ่มีหอดหมองขี้ของขี้ข้าเลยตัวนี้นั่นบ่
แม่น
บ่มีหมองของหมองข้าเลยเลขวิ่งกับเขาจับคู่กับเขาสามตัวกับเขาเนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับ
เอามาตามมาลุยกันต่อ
ให้แตกสามตัวอีกงวดนี้ เอามาเบิ่งสูตรเด้อพี่น้อง
เว้าหลายหลายมันเป็นอุโยยาขึ้นพี่ไอ้ห่มผาหน้าสาว
ก็บ่ได้นั่นดอกเรื่องสูตรนี่ก็ให้เบิ่ง
เอาพี่น้องมาเบิ่งสูตรกัน
อันนี้ คือหลักสิบหลักงวดที่ผ่านมา
เดี๋ยว
เห็นบ่
ซุ่ม FC เบิ่งตัวใหญ่กัน ให้มันตัวใหญ่เห็นปนอิ่มมัน
ที่เห็น6กับ7งวดที่ผ่านมา
อ๋อ6กับ7
ที่เน้น6
อ๋อ
งวดนี้มัน3กับ4
วันนี้ได้3กับ4ดิ
แม่น ก็สิเน้นให้คือกันละ
อันนี้3กับ4นี่หลักสิบบ่หรือหลักหน่วยนี่
หลักสิบหลักสิบ
หลักสิบมันบ่
แม่น บัดนี้นี่เห็นบ่เห็นบ่ FC นี่ สังเกตเบิ่งงวดนี้6กับ0แม่นบ่เห็นบ่ อันนี้6กับ7
6กับ7
ส่วน6แม่นบ่
แม่น
อันนี้9กับ3
เอามันคือส้นสาม
ส่วน3
มันส้นที่สามเนาะ
ครับก็สิเน้นให้ เพราะว่าหาตัวเน้นแม่พ่อเพชร
โอ้หาตัวเน้นหาตัวเด่น
อันนี้ก็0 3 4 9 2 3 3มันส้นพี่อีกเด้เนี่ยเห็นปะ
สามโอ้สามส้นสามสูตรตัวนี้
เพราะว่าเห็นบ่งวดที่ผ่านมามันบ่ส้นกันเห็นบ่ มันเข้า
มันมานำกันมันผสมกันมันเลยมาเลยเข้า
งวดนี้มันมีส้น
วันนี้ส้นสาม
3 แม่น
เอาเก้าก็คือส้นอยู่สันเก้า
เก้ากับยาเพราะว่าตัวนี้เด้มันมีเก้า
ตัวหลักสิบบ่มีเก้า
คือเฮาตัวนี้เป็นหลักแม่พ่อเพชร
แม่นอยู่
เพราะว่าสูตรนี้มันเดินดี คือนี่คือหลักสิบ สังเกตลงบ่เนี่ย
โอ้
อันนี้ก็138เห็นบ่พี่น้อง FC
อันนี้ก็มาสามอันนี้ก็เด่นสาม FC ไปเห็น
เห็นบ่ เห็นบ่มันสิส้นกันอยู่3งวดนี้มัน6ส้น3มันบ่
ส้นสามมาเลย
แต่ว่าตัวนี้มันมานำกันได้6 3คือเฮาหาตัวส้น อันนี้ก็สูตรโอ้ดีมันไปหลักร้อย อันนี้ก็มี3นี่
มีสาม
อันนี้ก็
สามกับสี่
แมน
อันนี้คือสี่กับห้าวะนี่
4กับ5มันก็มาคล้องจองกับตัวนี้นะมันได้3กับ4มันบ่
สามกับสี่แมน
มันก็ได้จับทั้งสองตัวแต่เขาก็เน้นให้ เอาแล้วเนาะ
เอาเลยลุยเลยพ่อแต้ม
แต่ว่างวดนี้ก็สิมีกันให้จักหน่อยนี่เด้อ กันไว้1 เมษายนเนาะพ่อเพชรเนาะ
1 เมษายน บนวิ่ง สามกับสี่ เน้นสาม
บรรยากาศร่มนี่ดีนะพี่น้องเนาะ
ไข้มันไข้อยู่มันล่ม3 มื้อละอากาศดีอยู่ ตัวเมื่อวานเมื่อก่อนมันหนาวดิมันบอก อากาศหนาวดิ เลข31ก็มาดูอยู่เด้31ขยันอยู่เด้
อันนี้กันให้ได้พอเพชรได้อันบอก กันเราได้บ่เขียนกัน
เลขก็บ่หลายคู่เลย โอ้กันเบิ้น
กันเบิ้นไว้
ตัวกันซื่อๆหรอกเนาะ
กันดูกันซื่อ ก็ออก33นี่ถือแต่คอยผู้เดียวในประเทศนี้
ให้แม่นน่ะ
อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะเพชรเนาะ
โอ้ยเป็นไปได้เบิดเนาะ
จะบอกถือเดียว
แล้วบัดนี้เน้นให้บัดนี้
โอ้ยเลขบ่หลายคู่เลข4คู่นึง
สี่คู่
เลข4คู่นี่กลับบ่พอแต้มนี่
บ่ก็ต้องกลับ
กลับตรงๆเลยแม่นบ่
วางเสียห้าก้อนเดี๋ยวขอโทษ
แม่น
FC ตรงๆบ่ต้องกลับมันออก
วอนเข้าตรงๆเด้63ก็เกี่ยวตรงซ้ำใดอีก
แม่น
563
บ่แม่นเลขออกแล้วมาเขียนเอาเด้ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของพ่อแต้มได้เด้อ เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของพ่อแต้มได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้เลขเป่าเลขเบิ้ลเลขหาม มาจั่งซี้ก็มางามอยู่นี่ขออย่างเดียวอย่ามา300ขั้น0ขั้น030จังซี่ก็งามแล้ว ขั้นสิมา300นี่โอ้ย หงายเงือบแล้วล่ะ
อืม
เอา จัดหนักจัดเต็ม เสียเนาะ
เลขก็บ่ได้หลายเนาะสี่คู่ สี่คู่บนอย่างเดียวตรงๆบ่ต้องกลับ สำหรับผู้ทุนน้อยนี่ให้ว่าบ่ต้องฮักพี่เสียดายน้องจัดหมดเลย สี่คู่นี่ เพราะว่ามันบ่ได้กลับเด้ตรงๆเด้ เลขก็บ่หลายคู่หลายหางสี่คู่
แม่นมีแค่นี้พี่น้อง
พี่น้องเฮาก็บ่ต้องฮักพี่เสียดายน้อง โลดโลด ทั้งสี่คู่นี่
เลขสามตัวก็มีเท่านึงเอาเบิดคู่ตัวรวด
มีสองคู่เนาะ เลขสามตัวก็สองคู่งวดที่แล้วก็สองคู่เนาะ
แม่น งวดที่แล้วมันเขาอยู่ซื่อนี่
อ๋อ
<laughs>
งวดที่แล้วเขาอยู่นี่
เขาอยู่ซื่อนี่ <laughs> หาพี่น้อง
แต่ว่ามักตัวพี่
ฮะ
มักเลขเบิ้ลเลขหามพี่
บอกมักตัวเล็กก็เอาสองหางเลขบ่หลาย
เนาะ
ครับ
เอาพี่น้องจัดไป5 บาท10 บาทก็ว่ากันไปเนาะพ่อแต้ม
แม่นครับ
เอาพ่อหอมปากหอมคอ
ซื้อรถสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พี่น้อง
แม่น เอาพ่อหอมปากหอมคออย่าไปขายเขาอยู่เราก็พ่อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
ครับ
ส่วนเลขวิ่งนี่คือ3กับ4เน้น3จับคู่กับ30 31 40 41กันเบิ้ลเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นแม่น
33 44 33 44ก็มาจากเลขวิ่งอะเนาะ
แม่นครับมาจากนี่ล่ะ
มาจากเลขวิ่ง
บ่ได้มาจากไสดอก
เพราะว่ามันซ้นกันหลายสูตรเนาะ
แม่นครับ
มันซ้นกันหลายสูตรกับ FC เบิ่งแล้วล่ะ ส่วนเลข3ตัวนี่ก็แม่น030แล้วก็730นะพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียวตรงๆของพ่อแต้มเนาะ
ครับ
เอา มักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน
แม่น
อย่าขี่ไป รางวัลที่หนึ่งอย่าขี่ไปเขมรเถอะเว้ย <laughs> รางนี้ไปเขมรพู้นดิ
<laughs> เออเอาไปใส่
แคปหน้าจอครับผม ก็ไปได้หมดแล้วเอาพ่อแต้มขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับผมเอาโชคๆวันมันนะพี่น้อง FC เด้อหาจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ เอาแห้งๆรวยๆ
เอา
สาธุ
สาธุกับพ่อแต้มเด้อพี่น้องเอ้ยอยากถึงแล้วที่หนึ่งเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม